สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านและ เอฟ ซี นะครับมาดูวิธีการปราบเชื้อราที่ต้นพืชรวมทั้งการไล่มดแมลงศัตรูพืชบำรุงต้นพืชในสูตรเดียวกันนะครับโดยการใช้ยาพาราหรือยาแก้ปวดทุกชนิดนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาใช้ยาพาราจำนวนห้าเม็ดนะครับ เราจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเราจะซื้อยี่ห้อไหนมาใช้ก็ได้นะครับแต่ยาพาราส่วนมากเราจะมีใช้ทุกครัวเรือนนะครับ ก่อนที่เราจะนำยาพาราไปใช้ในการบำรุงต้นพืชนะครับและไล่แมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับรวมทั้งปราบเชื้อราที่ต้นพืชเราจะต้องนำมาบดกันก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากบดนะครับจะใช้วิธีการตำก็ได้นะครับ เมื่อเราบดจนละเอียดแบบนี้แล้วนะครับเราจะมาผสมน้ำกันก่อนนะครับ เพราะว่ายาพาราจะละลายยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเทลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับซึ่งผมจะใช้น้ำเปล่าจำนวนสิบลิตรนะครับ และผมจะมาใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อเลยนะครับจะมีวิตามินจำนวนมากซึ่งวิตามินจำนวนมากในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เองครับทำให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวและยังช่วยเร่งรากของต้นพืชได้ดีเลยครับโดยการใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับประมาณสองฝานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีก่อนจะนำไปบำรุงต้นพืชไล่มดแมลงศัตรูพืชปราบเชื้อราที่ต้นพืชกันนะครับโดยการใส่บัวรดน้ำแต่ถ้าใครไม่มีบัวรดน้ำนะครับเราใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใส่แก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ การปราบเชื้อราที่ต้นพืชนะครับโดยเฉพาะต้นมะละกอต้นมะละกอของเรานะครับส่วนมากจะเป็นโรครากเน่านะครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel เลยมาแนะนำสูตรนี้นะครับในการป้องกันเชื้อราที่ต้นมะละกอและต้นพืชทุกชนิดรวมทั้งทำให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวเพราะว่ามีส่วนผสมของเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองครับ และสูตรนี้นะครับยังบำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นแม้กระทั่งดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับและถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชของเรานะครับจะติดดอกและออกผลแบบนี้นะครับและยังแตกยอดอ่อนโดยไวเพราะว่ามีเครื่องดื่มชูกำลังและยาพาราเป็นตัวช่วยนั่นเองครับ สูตรนี้ก็ยังสามารถใช้ได้กับต้นพริกนะครับและถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำต้นพริกของเราจะไม่เป็นเชื้อราและติดดอกออกผลไวเลยครับ ดอกไม้ประดับจะติดดอกไวงามดีและยังช่วยเร่งรากให้กับต้นพืชทุกชนิดด้วยนะครับด้วยเครื่องดื่มชูกำลังและยาพาราทั้งสองสิ่งนี้นะครับยังช่วยไล่มดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งบำรุงต้นพืชปราบเชื้อราที่ต้นพืชได้ผลดีเลยครับในการลดลาดเราจะลดลาดตอนช่วงเย็นนะครับและใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งได้ผลดีที่สุดเลยครับต้นพืชของเรานะครับจะปราศจากเชื้อราและยังไล่มดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งทำให้ต้นพืชของเราติดดอกงามๆแบบนี้เลยครับ ต้นบอนสีเราก็ปราบเชื้อราด้วยยาพาราและในการบำรุงนะครับเรายังใช้เครื่องดื่มชูกำลังที่อยู่ในสูตรนี้นะครับช่วยให้ต้นบอนสีของเรานะครับรากหาอาหารได้ดีขึ้นเมื่อรากหาอาหารได้ดีขึ้นจะทำให้ใบของต้นบอนสีเราสวยแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรในการปราบเชื้อราที่ต้นพืชรวมทั้งไล่มดแมลงศัตรูพืชและทำให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวและทำให้ใบของต้นพืชใหญ่โตแบบนี้เลยครับสวยงามมากเลยครับ ใครที่ชอบรับประทานหรือกินผักชีนะครับยอดของผักชีจะอ่อนแบบนี้เลยครับและน่ารับประทานมากเลยนะครับโดยการใช้สูตรนี้ในการบำรุงต้นพืชนะครับไล่มดแมลงศัตรูพืชปราบเชื้อราที่ต้นพืชได้ผลดีเลยครับและคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการบำรุงต้นพืชไล่มดแมลงศัตรูพืชจากยาพารารวมทั้ง เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยังช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับปราศจากเชื้อราทุกชนิดเลยครับ